อัมพาตเป็นแล้วเรื่องใหญ่มาฟังกันไว้ทำไงไม่เป็น เป็นแล้วลำบากทุกใจไปไหนไม่ได้อย่างที่เห็นเห็น ดูแลก็ยาก
แนวทางและคู่มือการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบการจัดตั้งศูนย์จิตอาสาในการดูแลผู้ป่วยที่รอดชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองในระยะยาว เป็นผลผลิตจากงานวิจัยเรื่องรูปแบบเพื่อพัฒนาศักยภาพครอบครัวและชุมชนในการดูแลผู้รอดชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองในระยะยาวการจัดการเรียนรู้เพื่อดำเนินการศูนย์จิตอาสานี้แบ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ทั้งหมดเจ็ดฐานคือฐานที่หนึ่งฐานตั้งไข่ ฐานตั้งไข่เป็นคู่มือการสร้างเจตคติที่ดีและการจัดการเรียนรู้ในการดำเนินการบริหารต้นแบบจิตอาสาพาเบิ่งแยงผู้ป่วยและครอบครัวที่มีชีวิต รอดจากโรคหลอดเลือดสมอง เนื้อหาแบ่งเป็นสองตอนคือตอนต้นไม้อุดมการณ์เพื่อสร้างอุดมการณ์เจตคติที่ดีต่อการดำเนินการศูนย์จิตอาสาพาเบิ่งแยงผู้ป่วยและครอบครัวที่ติดบ้านติดเตียงเป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอุดมการณ์
สาธารณะให้เห็นความสำคัญของการเป็นจิตอาสา
ตลอดจนอุดมการณ์แห่งศูนย์จิตอาสาซึ่งงานวิจัยนี้มีแนวคิดที่เชื่อว่าทุกปัญหาของสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาด้านสุขภาพศูนย์ต้นแบบนี้จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมให้มีความอยู่ดี มีสุขด้วยเมตตาธรรม
แบบ
นะคะ ดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะ อันที่สองเราก็จะมาว่าเออเส้นเรามันตึงไหมคะ เวลายืดเป็นที่เราดูแลคนป่วย เส้นตึงนะคะ เราก็จะมาเป็นไงคะ ยืดเหยียดเส้นกายของเรานี่แหละค่ะ แต่เรามีนะคะ ใช้โยคะมาเป็นตัวช่วย ก็เลยเป็นที่มาของว่าเส้นกายสไตล์โยคะนะคะ การปรับสมดุลร่างกายของเรานะคะ ด้วยการใช้มณีเวช
ท้อแท้สิ้นหวัง มีใครเจอแบบอื่นอีกบ่
หงุดหงิดง่าย
ใช่
อารมณ์ก็แปรเปลี่ยน
หงุดหงิดง่ายนี่มันก็อยู่ทั้งในอารมณ์
แยกกัน
มันมีอะไรอยู่ในใจเราบ้างเช้านี้ มีก้อนเมฆที่ทำให้เรา
นี่ซ้ำไหนพูดถึงกันได้ศึกษาธิตให้เบิ่งว่าน้ำสามซีซีนะคะ เอาแบบบ้านบ้านเฮาเลย ในสามซีซีมันได้ซ้ำไหนนี่ช้อนค่ะเห็นบ่เนี่ยค่ะ เพิ่นใส่แบบนี้บ่คะอยู่บ้านหรือว่าของไผมีแบบพิเศษเฉพาะคนไข้ที่แบบมีโค้งมีเว้ามีสำหรับเข้ากับปากหรือว่าใช้แบบนี้ แบบนี้เนาะ ถ้าใส่แบบนี้อ่ะนี่เห็นบ่มันบวงเฮานี่หาซีซีมันได้ซ้ำนี่อ่ะลองกลืนเบิ่งตักลองกลืนกลืนได้บ่ได้เออกลืนได้เอาผ่าน ผ่านเราสิบซีซี ก็คือว่าให้ลองกลืนน้ำลายก่อนสามเทื่อ ถ้าคือเพิ่นกลืนได้ปุ๊บก็ลองกลืนน้ำ เท่าใดคะ กลืนน้ำกลืนน้ำเทื่อแรกหลังจากกลืนน้ำลายเท่าใด
สามซีซี
เอาเขาบ่ไปทวงเนาะสามซีซีเขาเอาตามอันนี้หนึ่ง
ช้อนชา
ช้อนชามันว่าจ้ะมีได้ก็เต็มบวงมันว่าจ้ะ
จ้ะ
เออสิบซีซีเต็มบวงอันยี่สิบซีซีได้บัดนี้
สองบวง
สองบวงพอกลืนได้เราเฮ็ดจังไดต่อก็กินได้ถูกว่าจ้ะเออ
แก้วเลย
ก็กิน เลยบอกคนไข้ฝึกดันไปทางใต้ แล้วก็กดต้านกันไหมคะ เพราะว่าเวลาการกลืนมันก็จะมีมีมีไอเดียเนาะการกลืนเพราะว่าลิ้นมันแข็งแรงออกมามันจะเป็นลิ้นแข็งนะคะนี่อ่าอ่าเป็นอ่า
ผู้เฒ่าเป็นลายแม่จ้ะ
อ่าแค้นเขาก็
ว่าอยู่เฮียนเป็น
เอาน้ำใส่เอาตักหนึ่ง อุ๊ยเก่งจังเลยคนป้อน
แม่
ใช่กินขาดอาหารออกไปไม่ให้แมลงวันมาตอม
สี่เรื่องเนาะ นี่เป็นสี่เรื่องสี่หัวข้อนะคะก็คือเรื่องที่หนึ่ง การเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับผู้ป่วยที่ เป็นอัมพาตครึ่งซีกเนาะหรือว่าผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงหรือผู้ป่วย
ล้างเสร็จเสร็จแล้วก็
ถ้าเรามีภาพ
ประสานมือทั้งสองข้างและชูไปข้างหน้า ไปข้างหน้าแล้วยกสะโพกขึ้นจากเก้าอี้ค่อยๆ ค่อยๆยืนขึ้นจนตรงค้างไว้หนึ่งสองสาม แล้วก็หย่อนก้นลงที่เดิมค่ะ อันนี้คือหนึ่งรอบค่ะ ยังตรงอยู่ค่ะนี่หนึ่งรอบ ค่ะอันนี้จะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงเพื่อพร้อมที่จะลุกนั่งลุกยืนได้นั่งไปยืนนะคะค่ะ โอเค ทำอีกรอบหนึ่งนะคะเอาโน้ต
ตอนจะคือไปเลยลงมาได้เราต้องใช้แขนข้าง ฝั่งที่ อ่อนแรงเนาะให้ใส่งานแล้วนะ
ส่วนตอนที่สองเป็นเรื่องการบริหารจัดการศูนย์เพื่อให้มีความรู้ในการบริหารจัดการ ศูนย์จิตอาสา เนื้อหาต่อมาคือศูนย์ไปเยี่ยมบ้าน บอกเทคนิค กติกามารยาท และกิจกรรมแนวปฏิบัติในการไปเยี่ยมบ้านให้
ช่วย เมื่อเจ็บป่วยใครเล่าเฝ้าห่วงหา เมื่อล้มสุขใครเล่าเฝ้าเยียวยา คนนั้นหนาคือ ซี จี ของครอบครัวตบมือให้ตัวเอง
เส้นใจ ไป มัน ทิ้งไว้ให้คนตั้งใจ ฝากมาแค่ก่อน ไป โลกนี้ไม่มีอะไรมาง่ายได้ ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของทุกอย่างศรัทธา ไม่มีท้อ